โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอลำปลายมาศนะครับ มาขึ้นฟักทองนะครับวันนี้ขึ้นฟักทองนะ รถก็จอดอยู่ข้างบนนะครับ นี่ก็เป็นสวนนะ อยู่ติดถนนเลยติดถนนใหญ่เลยนะครับผม นี่ฮะมาทางเส้นหนองกี่นะครับ จะเข้าอำเภอหนองหงส์นะ ก็กำลัง ต้องได้ทอยหรือเปล่าเพราะว่า มันไม่มีทางเข้ามาเลยมีทางทางนี้ทางเดียวนะ รถก็ลงไปไม่ได้นะครับ กำลังทอย ใส่รถไถอยู่ขึ้นสองคันนะครับผมอีกคันหนึ่งขึ้นอยู่นู่นแล้วไกลๆนู่น นะ โอเค เราก็ขึ้นคันที่สองนะครับผม ก็รอขึ้นนะฮะ ผลงานก็ประมาณนี้ ก็น่าจะ เสร็จก่อนเที่ยงแล้วมั้ง นะไม่แน่ใจนะครับผมรถก็จอดรออยู่ข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวตอนขึ้นก็ถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะครับผม ไว้เจอกันครับผม
Two hours later.
อ่ะนี่นะครับผมกำลังขึ้นนะฮะ ขึ้นได้ จะเต็มแล้ว
มาจับสี่โลสี่โล แล้วตัวไหนไม่ได้โยนพื้นเลยนะฮะ
โยนเอานะ โยนเอา
แป๊บนึง เป็นกระป๋องเนาะ
แต่กระป๋องเนี่ย
ใช่ ต้องหมอเป็ดเก้ากระป๋อง
ปีหน้าจะเอาห้าแสนนะ คุยว่าไม่คุยไม่รู้ว่าอายุของ ถ้าทำยังไงได้ ถ้าเขาไว้แล้วยังไม่คอยปีหน้า
สายยางฉีด สองสามสองร้อยลิตร
ก็ใช่
ต้องมาแบบยังไง ชื่อนะ นี่เด็กไงที่ได้ เดี๋ยวดัก ว่าจะไกลว่าจะเหนื่อยเด้
โอ้แต่แกพูดงานเลยนะ
ไปไม่ถึง
แกพูดงานเลย
ลูกใหญ่นะพี่ปุ้ย
ลูกอย่างใหญ่เลยครับผม
เออนี่นะ
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
นี่นะได้จริงๆนะ
มันนี่แหละล็อกนี้แหละปีแล้วอะ
พี่เม่ ได้แต่ลูกใหญ่ๆทำไมมันสมหุ่นกูได้ไอ้ยศแต่ลูกน้อยๆมาหายไม่สมหุ่นเลย
มาเลยครับ
เออเดี๋ยวหกล้อมาก่อน
หกล้อมาก่อนฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้
เออ กูไปอยู่ทั้งต้นเอง
ก็เดินหน้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินหน้ามาเรื่อยเดินหน้ามาเรื่อยนะครับตามร่องตามร่อง
แป๊บครับใส่เหล็กก่อนสุดที่ก่อน
เอาอยู่ลูกนี้นะ
เอาไม้สุดเด้อได้วางคนไม่ต้องยก
โอ้ย
สุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวผมไปเดินหน้าให้เขาก่อนนะครับผม ต่อเลยครับผม
สองเลย
ต่อเลยก็ข้างหน้าผมไม่ได้ใส่นะ ใส่แต่ข้างหลัง ทำเป็นกล่องนะครับ
เต็มตัวสูงกัน
เต็มยัง
ปล่อยปล่อยทั้งหมดไป ไปตั้งแต่มันเดียว
เจริญ
ครับผม
เต็มยัง
ยัง
โอ้ยเร็วๆเธออยากขึ้นหกโลนะ
มึงไปนั่งอยู่นู่นมึงไม่ได้ออกกล้องแต่เขาดอกก็ถ่ายทอดสดอยู่นี่
เอาออกเถอะ
ไม่เห็นน้องเลยโอ
ออกเถอะไงก็อ้ยาก
ย
ออก
ออกทำไม
ไอ้นี่
ไปออกไปเดี๋ยวเขาจะนำไปติดคุก
ออก
โอ้ยมันจะไปได้ชกของทองใครเลย
นั่นแหละพวกถ่ายรูปออกไปนั่นแหละเห็นไหมเขา แจ้งจับขนาดบิ๊กโจ๊กโดนแจ้งจับแล้ว
มาขึ้นแล้วลุกลุกมามา ดัดแถว
กับบาปนิดหน่อยบ้านมันรวดออกมาเนาะก็เคยตัดละไม้มันจับกระทองเนาะเลยหมดเลย
ไอ้ตัวตาดูทำมันคุยรถไม่กล้าบานปลายนั่นนั่งพอรบตรงแรกเด้อ
เออว่าตัดไม้ดีกว่าแล้วปะนี่นี่
มันดีกว่ากล้วยดอกวะ
ไหนจะร้องเลยก็ไม่เห็นจะร้องหรอก
โอ้ยอันนี้มันสุกตาป่าฟักทองแล้ว แล้วลวดไม่มีฟักทองดานเนาะก็มีแต่ไม้หนู
ถึงยัง
เห็นแต่เครือเขาก็จะฟันทิ้งหมดแล้ว
นั่นนั่นนั่น เอากันไปทำจากทีดู
ไปเขาไปบ้า
ไปที่บ้านเองเลยทางนั้น
นี่ก็ว่าตัดไม้ดีกว่าเก็บฟักทองนะมัน
โอ้ปั๊บ
ยิงเลยก่อนเลย
ไอ้เหยียบหัวไม่มีเลยหมดแรงเร็วแท้
ยืนไกลเขาแท้เหยียบไปหาเขาเหยียบไปได้เขาไม่เหยียบหรอก
โอ้ ย กันนะวิทวิทเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เยอะ
เออ
เยอะ
โย่
อ้าว
ยังไม่โยนเลย ขาเนาะวันนี้ นั่งอยู่
ตัดขาออกซะ
ขาเกงออก
ขามันขัดนะนะตัดขาเก่งออก
ตัดขาออกโอเคไหม
มันเอาไปดันตรงไหนมันเอารถโค้งไปลงมาตรงไหน
ไปก็เอามาเด้
เป็นไร
ขาแน่ รัดเต็มมันน้อยดึงขึ้นไม่ได้
ตัดขาทิ้งไป
แต่มันมีปลา เกงคิดพูด ตัวตัดไหลไปจากไหน ไหลมาจากนู่นหรือเราเนี่ย
น่าที่ย้ำได้คือโอ้ยหนู
ตาดอ เกี่ยวอะไรมาจากไหน
เจ็บไหล่เป็นไป
เจ็บไหลเลยจะมีกระติ้ง
ตัดมาจากกกอก
เดี๋ยวคนร้ายกันไหม
อืม
มาตัดนี่
หลายกันไหนเต็มรถกันว่าค่อยไป
ตัด
เออพี่น้องกันเลย
แล้วก็ตัดไปขั้นนี้อีก
อืมยาวแถวยาวฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ตอนขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายตอนจะออกให้ดูเพราะต้องไปชั่งน้ำหนักด้วยนะครับผม โอเคเท่านี้ก่อนนะครับผม
Two hours later.
อ่ะโอเคครับผมก็มาถึงตาชั่งแล้ว หกตันแปดห้าสิบห้านะครับ หกตันแปดห้าสิบห้า หักแล้วเหลือ สี่ตันสี่นะครับผม ครับ มาที่เดียวเหรอครับ โอเค ไป เดินทางครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วครับผมหกโมงเย็นนะ ออกจากนู่นมาเที่ยงมาถึงนี่หกโมงเย็นนะครับผม ก็หกชั่วโมงกำลังลงอยู่ครับผมนี่ ร้านเจ๊เขาก็เจ๊ปุ๊กนะครับร้านเจ๊ปุ๊กก็มาอุดหนุนกันได้
เจ๊เขาถามว่าอยากฟักทองแกงนะ เจ้าก็ให้ไปลูกหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เอาหนูหนูไม่มีที่ไว้หนูไม่ได้กลับบ้านเลย
เอาให้เอาไปให้ป้าก็ได้
อะไรทำไมมัน
เอาไปให้ป้าก็ได้
ว่าใครอะ
เอาป้าจ๋าไง
ไม่รู้ไม่ต้อง
เออ เจ๊เขาให้ก็เอาไปที่ละ
ทำไปเลยซ้ายไปเลยซ้ายไปเลยไปทางไหน
นะครับผมกำลังลงอยู่นะ
ไปทางไหนไม่ดูตรง
ซ้ายหน่อยถือช่วยเรือไปยก
ไปไปทางไหน ฮะ
เจ๊ปุ๊กตลาดศรีเมืองนะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับ ใครที่อยู่ราชบุรี เจ๊เขาก็คุยดีนะครับผมเจ๊ก็ใจดีอยู่นะครับเขาโยนลงข้างๆนะ ไม่โยนท้ายนะครับโยนข้างลงกันสามคนนะครับผม ลงกันสามคน ก็โอเคนะครับเขาก็แข็งแรงดี วันนี้ก็เป็นวางงานกลางวันนะครับผม งานกลางวันก็ โอเคหน่อยนะฮะไม่ต้องอดหลับอดนอนนะครับได้นอน วิ่งกลางวันก็อันตรายหน่อยเพราะว่ารถหนักด้วย นะสี่ตันสี่นะครับ ยางร้อนๆผมก็จอดพักอยู่นะพักครึ่งชั่วโมงนะครับผม วิ่งมาสามชั่วโมงก็พักครึ่งชั่วโมงแล้วก็วิ่งมาต่อเลย เพราะร้อนนะอากาศร้อนมาก โอเค โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็ถ้ามีงานอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ